โอ้ย ดีดีดี ก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่กับเจน้อยนะครับทุกคนนี่เราก็มากัน หลายคนอยู่นะครับ2-3 คนนะครับ วันนี้เราจะ มาดูน้องช้างนะครับนี่ คุณ มากัน3 คนครับ ด้านหน้า1 คนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทุกคน น้องช้างนะครับ เราได้ปล่อยเข้าไป ปล่อยนะครับไม่ได้ผูกไว้นะทุกคน ตอนนี้เรามาดู ว่าน้องช้างนะครับ ไปอยู่จุดไหนนะครับ สิ่งที่เรา ต้องระวังนะครับ ก็คือช้างป่านะครับ เพราะว่าเราปล่อยแบบนี้ เราไม่รู้ว่าน้องช้างอยู่จุดไหนนะครับ ซึ่งจุดที่น้องช้างอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าจะมี ช้างป่าหรือเปล่านะครับ นี่ร่องรอยแบบ หลายวันแล้วนะครับ ก็แถวๆนี้ไม่ค่อยมีอาหารนะทุกคน น้องช้างเลยเดินเข้าไปลึกอีกหน่อยนะครับ เราก็ ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อวานนะครับได้มี ชาวบ้านนะครับ ได้บอกว่าน้องช้างครับอยู่ตรงจุด หนึ่งนะครับ ตอนนี้เรา กำลังนะครับ มุ่งหน้าไปยังจุดนั้นครับ นี่ รอยแบบใหม่ๆนะครับ นี่เราเข้าป่าแล้วก็เจอ ไอ้ นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะครับบัว อันนี้นะครับ เฮ้ย
<laughs>
นี่นะครับในนกคือนั้นได้เก็บได้เยอะอยู่นะครับนี่ แล้วก็ หาหน่วยนะครับ หน่วย อันนี้นะครับ นี่เก็บหน่วยอันนี้นะครับ ก็อันนี้ก็ขายแพงอยู่นะครับทุกคนนี่โลละ40-50นะครับ ช่วงนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะลำต้นอันนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนมันก็จะมีหน่วยนี้นะครับ นี่นะ หน่วยก็ไม่ใหญ่มากครับ อันนี้มันเป็นพื้นที่สูงนะทุกคน เป็นที่ชุ่มชื้นนะครับทำให้หน่วยอันนี้ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่ถ้าเราเข้าไปในเขตที่แบบ พื้นที่ร้อนนะครับ หน่วยมันจะใหญ่มากครับมันจะโตไวนะครับ นี่เราก็ ไปหาน้องช้างให้เจอก่อนครับ เพราะว่ามันไป ค่อนข้างที่จะไปไกลแล้วนะครับ ตอนนี้นะทุกคน เที่ยงแล้วนะครับ เรายังไม่เจอน้องช้างเลยนะครับ ตอนนี้เราข้ามถนนมาอีกฝั่งนะครับ เพื่อที่ว่าจะลงไปฝั่งนะครับ น้องช้างแบบมาไกลมากนะครับ ปกติน้องช้างจะไม่ไปไหนไกลนะครับ มันอยู่ที่แต่ละเชือกนะทุกคน บางเชือกก็ ถ้าเจออาหารดีๆก็จะไม่ค่อยไปไหนนะครับ จะอยู่ตรงนั้นจนกว่าอาหารจะหมดแล้วก็ย้ายที่ไปที่แบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ เชือกนี้นะ น่าจะเจอ เพื่อนนะครับ เลยตามกันมานะครับ ตอนนี้ยังพอไปต่อได้เรื่อยๆนะทุกคน ไม่รู้ว่าตอนเราเจอน้องช้างเนี่ย เราจะกลับมาไหวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตอนนี้นะครับเป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง นะครับผมเรายังไม่เจอนะทุกคน นี่ตอนนี้เราก็ มาอยู่ในไร่ชาวบ้านนะทุกคน เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรายังไม่เจอน้องช้างเลยนะครับ รอยที่เราตามด้านล่างตรงนี้เป็นรอยของช้างป่านะครับ ส่วนน้องช้างน่าจะอยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ขอบอกไว้เลยนะครับว่า หิวข้าวมากครับทุกคน ตอนนี้เราก็เจอกระต๊อบชาวบ้านนะครับ นี่นะครับ เราเจอกระท่อมชาวบ้านนะครับ กระต๊อบนี่นะครับ ตอนนี้ถ้าเรามุ่งหน้าไปยังตรงนั้นน่าจะมีอะไรให้กินนะครับ ตอนนี้เราหิวกันมากครับทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครับ เราคิดว่า น้องช้างไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เจอตอนนี้ เป็นประสบการณ์ช้างเลิศครับ เราตามหากันทั้งวันนะครับ ตั้งแต่เมื่อเช้าจนถึงตอนนี้ บ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับทุกคน เรายังไม่เจอกันเลยนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะหิวพอสมควรนะครับ ตอนนี้ ถ้าให้เราเดินกลับนะครับ บอกไว้เลยว่า ไม่น่าจะไหวนะทุกคน เราต้องน่าจะลงไปหา ชาวบ้านหมู่บ้านนะครับ โอ้ไม่คิดไม่ฝันว่าการนะครับ ตามหาน้องช้างครั้งนี้เป็นอะไรที่แบบ ยากลำบากจริงๆนะครับ รอยที่เราตามล่าสุดเนี่ยเป็นรอยช้างป่านะครับ เพราะว่ามันไม่มีโซ่นะครับ รอยเท้านี่แบบใหญ่มากๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่เก่านะทุกคน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เจอแล้วนะทุกคน นี่ น้องช้างอยู่ตรงนี้นะครับ มีชาวบ้านบอกนะครับ เรามาเจอชาวบ้านนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนี้นะทุกคนที่เรานั่งกันเมื่อกี้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เราอ้อมมาฝั่งนี้นะครับ อ้อมขึ้นมา แล้วลงมานี่นะครับ
เลิกป่า
ที่เราเจอชาวบ้านครับชาวบ้านบอกว่านี่ มีตรงป่ากล้วยเนี่ยทุกคน มาไกลจัดๆนะครับ
ปัจจัยที่
ตรงนี้เรานั่งพักกันก่อนนะทุกคน นี่นะครับ เราเจอชาวบ้านแถวนี้นะครับ
ถ้าได้เปลี่ยนเขาแล้วเสือกดตอนมาเจอเราด้านโลกเลยอยู่ไว้เจอเราด้านโลกเนี่ย
นั่งพักนะครับ นี่ครับ เสียงก็อยู่ตรงนี้นะครับ
ชาวิบลบเละเลยเลย ตะโกบารีลันจะเข้ามาเลยมาเต้ละบา โอ้ย แค่แล้วเราตื่นละ เที่ยวไป แล้วเลยที่ชอที่นาต่อ โอ้ยได้เลยสบายเลย สบายเกิน
แถวนี้มันกัดดีนะทุกคนตรงนี้ แต่ว่าถ้าไปอยู่ ตรงใกล้เมื่อกี้เนี่ยแบบไม่ไหวนะครับ
ทุกครั้ง
ฮะ
ทุกครั้งมีงาน
กินอะไรได้แป๊บๆแล้วก็ไปนะทุกคน
พูดถูกป่ะ
น้องเมีย กูกลัว
กู
ผมอ่ะ
กูกลัวได้ดิ
เดี๋ยวลุงมาแล้วนะ แค่เรียกลูกเฉยๆก็มาแล้วนะครับอ๋อถ้าเห็นไอ้กระดิ่งน้อยของลูกนี่แปลว่าอันนี้ถูกต้องนะครับ ถูกต้องที่เราตามหานะครับ เดี๋ยวเราจะเรียก เชือกนี้นะครับ ลงไปฝั่งนี้นะทุกคน หรือว่าด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผูกชั่วคราวนะทุกคน ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้นะครับ หรือว่าวันไหนนะครับ เราจะให้ ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้มา เลี้ยงแทนนะครับ หรือไม่ก็เรา ก็จะนำ น้องช้างสามเชือกนี้นะครับกลับหมู่บ้านเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่านะครับมันมาไกลมากนะทุกคน เราปล่อยแค่แบบ3 วันนะครับโผล่มาอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยนะครับ มีได้เหรอ เจ้ากระเบนเจ้ากระเบนเจ้ากระเบน กระเบนกระเบน เจ้าเธอเนาะมาบุญไหม
ว้าว
ว้าว ฟันสกปรกมาแล้วครับ ตาโตโตไหนดูตาหน่อย
ปลาตีป่าเนาะ ปลาตีป่าจะถือเกียร์ป่าเนาะ
เฮ้ย โอ้ยล้วงกระเป๋า
ใช่หรือเปล่า
เออเจียฉุบผูเอ็นนะเนาะเจียป่าดีละ มาให้ไป มาเจ้าดึงแขนเข้า มา ตัวเล็กนิดเดียวครับ แต่เมียนี้แล้วเนี่ยนะได้ยินเสียงไหมเนี่ย อันนี้ขึ้นได้แล้วนะครับทุกคนถึงจะตัวเล็กแบบไม่ถึง3 ปีนะครับ แต่ว่าก็ขึ้นมาหัวได้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นให้ดูนะ นี่นะครับ เอ้ยเจ้า ขึ้นได้นะครับ คือแบบยังไม่ผ่านการฝึกอะไรสักอย่างนะครับ เชือกนี้ ลูกตัวนี้นะครับ แต่ก็เชื่องมากครับ เชื่องสุดๆไปเลย งัวเนี่ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆไม่เป็นไง
ไปดิไปแล้ว เฮ้ยล็อกแค่ทะเล ขาเชี่ยเฉีย ขาไม่เหนียว
หาอะไรกิน ฮะ
มานี่มานี่ตัวเล็ก
โอ้ย มาไกลมาก
แต่เราไกลเกินอ่ะ อะไรที่เราซื้อกี่เดือนแล้วหายดีเลย บัว
ถ้าถ่ายกล้องนะถ้าถ่ายกล้องถ้าถ่ายกล้องอี
อะไร เออเสียนะ
ดีดีดี ถ้าถ่ายกล้อง แถวนี้ก็ไว้ได้นะครับทุกคน
น้าบอกมา
สาวตี
เออ นี่เนี่ย เดี๋ยวได้รับเพื่อนมาเสียละ
ดูครับ ท่อชาวบ้านนะเนี่ย ทำลายหมดครับเราไม่รู้ว่าจะซ่อมยังไงนะเนี่ย หักไปหมดแล้ว ของงานน้องช้างนี่นะ ว้าวทุกคนตอนนี้เราก็กลับลงมาครึ่งทางแล้วนะครับจากที่เราเลี้ยงช้างเมื่อกี้นะครับ นี่หมู่บ้านก็อยู่ตรงนี้นะทุกคน ตอนเดินลงไปอีกไกลมากครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปเอารถที่หมู่บ้านนี้นะ ก็ไปขอรถ นะพี่ๆน้าๆนะครับแถวหมู่บ้านนะทุกคนเราจะกลับกันนะ แต่ว่าก่อนกลับเราก็ต้องหาอะไรกินก่อนนะครับ